Or will you fucking fight back?
ไปไหนแล้วพ่อ
โอ้ย Gathering Hub ข้าวฟรีเอาแล้ว เฮ้ยบน Gathering Hub มีข้าวฟรี
อุ้ย
Dodge their attacks. You don't want to take hits like that head
เหรอ
เออข้าว
on.
เนี่ยมันอีเวนต์เนี่ย login bonus เลย
แบบไอ้ เงินอีเวนต์อ่ะ สบายละ
แล้วช่วยแล้วช่วย นี่
เฮ้ยแต้มมาก
หาข้าวฟรี
เฮ้ยข้าวฟรีจากภาษีประชาชน
<laughs>
แต่ก็เบียร์ทางไม่ตายอะ ล้มน้องล้ม
Monster's been immobilized. Now's your chance.
เกาะนี่เปิดแผลดิโหเปิดแผลดิ
เอ้ยมันเกาะได้ยังวะตอนเนี้ย
เกาะได้
โอ้
เกาะได้ตั้งแต่แรกแล้ว
หลุด section หาจริงเดี๋ยวเข้าไป
Okay, the monster's tired. Now's your chance to do some serious damage.
tutorial เยอะมาก
Speak Commander ลงไปคุยกับผู้การกัน
เออลืมบอกไปภาคนี้ เรา
You can use Scatter as a slinger
แอดซื้อไอบอลมาแล้วนะฮะ
It's good for staggering monsters.
เกาะได้นะ เกาะมอน
เฮ้ยไม่เกาะดิไม่เกาะไม่เกาะ
เกาะมอนตบเข้ากำแพงได้ ของมีให้ใช้ต้องใช้สิวะ
เกาะนี่ไม่โกงนะ
เออเกาะไม่โกงนะเกาะไม่เกี่ยว
เออเกาะเกาะไม่โกงแต่ defender เนี่ยโกง
ขนาดเกาะ ขนาดเกาะยังไม่ไหวเลย
เออ แต่ defender นี่โกง
ก็กูไม่รู้เออกูขอโทษกูขอโทษกูผิดไปแล้ว
เออเนี่ยมี เมื่อกี้มีคนจมูกโด่ง
เออ
เออจมูกโด่ง
ขอโทษครับผม
ๆเนี่ยขี้โกงออกไลท์เลยเนี่ย
ไอ้เฮ้ยกูก็ลืมอ่านชื่อเฮียจริงๆเราก็บอกจะไม่ใช้
ๆเดี๋ยว นึก
Defender เลยนะ เฮ้ยกูอยู่ทำเฮียอะไรวะเนี่ย Defender
นึกถึงไอ้สตรีมเมอร์เดดบายเมื่อวันก่อนเลยอะ
อ๋อ
อย่างละ
<laughs>
แล้ว
1,200โอ้โหพี่ <laughs> โหด เกิน
Claw on the monster that's grappled you.
โอ้ย
แต่ว่าเติมซื้อ item
Send the monster flying into a wall will leave it wide
ก็ไม่ใช่
เกมนี้ไม่มีเติมซื้อ
open to attack.
item
<laughs> มันไม่มีแต่ว่าเติมซื้อ item ไม่ใช่แล้ว
ก็จะพยายามเกาะมันนะ เอากิ้งไปอยากกิ้งกิ้งไป
โอ้ยมันมีท่าอะไรมั่งวะ
อยากกิ้งกิ้งไปเอากิ้งไป
ไม่รู้
เอ
โอ้ยไดโนเสาร์มันชนแรงที่เป่ง
อ
Claw attacks to the head deplete the monster's corpse.
ตบไปดิ เออ
ไม่ได้ร้องโอดโอยกันมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้ย
นี่
อุ้ยอื้อหือตีไม่เข้า โหตีไม่เข้า
Watch out.
เฮ้ย
Better to hold off on your claw until things calm down.
ที่แรกผมจะหยิบค้อนขุยมา รู้สึกทรมาน
ใช่ใช่กู
เออ
คิดเหมือนกันเลย
ว่างั้นแหละ คิดเหมือนกัน
เออ
ตอนแรกอะ
เลยเฮียกูว่ากูจะทรมานแน่ในคอนคุยเนี่ย
มันจะทรมาน หลังเกมมันก็เล่นโอเคแต่ต้นเกมน่าจะแตกผมอยู่
โอ้ย
Keep your distance and watch for a safe opening.
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่บาง quest มันต้องไปคนเดียวก่อนไง
เออนั่นแหละแม่งจะแตกกัน
กดอะไรเปิดแผลมากูเนี่ยกูลืมแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
เปิดแผลเหรอ ปีนขึ้นไปแล้วก็ธนูแทงอะ
เออนั่นน่ะดิ
หยิบลูกธนูออกมา
ตลกแล้ว
ปุกเก้มันต้องอยู่โซนหลัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องไป รื้อฟื้นความจำอีกอะ
That's a piercing claw, a powerful type of slinger ammo. That's able to pierce the thick shell of monsters.
หอก ไม่มีความคมเอาซะเลย
โอ้ยโอ้โห
เออ
stamina หมดฮะ <laughs> นี่คือผลของ stamina หมด
Look, the monster's almost done for. Chances are it'll retreat to its nest to recuperate.
ไปไหน
เดี๋ยวแล้วปุกเก้
แดกยาก่อนเดี๋ยวตายฮะ
แต่ถึงคุกกี้แล้วเหรอ
ใช่
ไวจัง
You can move around while grappled to a monster, but it'll burn through your stamina.
ฟินคลิกซ้ายอ๋อกด R ฮะ
Keep a close eye on your stamina.
ของสายยิงไกลแอดจะปรับเป็นกด
Grappling onto a monster will burn through it in a hurry.
R นะแอดลืมเอง เอาใหม่ กด R เพื่อเปิดแผลเราเปิดแผลมันได้นะ นี่ นี่ฮะ เผลอจุดอ่อน หมุนไปกันแหละหมุนไปก็ยิงไม่ได้แม่งหันคนละทาง ธนูพอเปิดแผลเสร็จยิงต่อได้นะ เฮ้ย อะไรมึงเนี่ย นี่
อ้าวกระปุกเซิร์ฟคืออะไรอ่ะ
อุ้ย อุ้ยกดผิด วิธีใช้ดักพิษที่ดีสุดนะครับคือการชาร์จก่อนชาร์จแล้วก็ยิง อย่างนี้ อ่ะกระสุนแฟตเปลี่ยนเมื่อกี้เอาไปกิน เรียบร้อยฮะ เวลามันปวดเราฟินไม่ได้นะครับ เกาะได้แต่ฟินไม่ ได้นะ
Head back and report to the old man.
ตบหน้าไม่ได้ แลกก่อน ก็ ปรับตัวใหม่อะเอาเรื่องเลยได้ธนูเนี่ยยี่ stamina หมดเลยกูทำอะไรไม่ได้เลย รอความตายเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เท่าไหร่หรอก
ทุลักทุเลที่เบ่งแค่เกสต่อดอนสามตัวสี่ตัวโอ้โห
<laughs>
ชีวิตลำบากอย่างวะ
มึงเลือกเองนะพอแมลงมึงเลือกเองนะ
โอ้โหเขารู้สึกเหมือนเอ๊ะกูไปทำเวรทำกรรมอะไรมาเนี่ย
ก็โดนปุกเก้เลียก็จะตายอยู่แล้วนะ
เจ้าได้เลือกของเจ้าเองแล้ว น่ารักไหม ผมสั้นน่ารัก
น้อง
สีชมพู น่ารัก หิ่งห้อยนำทางอะ นั่นอะไรอะ
I think we got a lead.
นี่มันขน ขนอะไรวะ
Maybe.
Mm-hmm.
Let's check it out.
ไปเช็คกันดีกว่า
เปิดมาฟาตาลิสเลยปะ
สเต็ปที่เราจะเล่นมันก็ต้อง non element เนี่ยวะ
Hey.
ต้องสาย non element เนี่ยวะ
อืม ปูเก้ฮะ
ยุคบุกเบิกอะ
ใช่ไหมนอนเลเวนปูเก้ปูเก้ฮะขนมันเมื่อกี้นะ
Well, you were right. There's our mark.
สลัดขนสลัดขนน้ำลายฟูเชีย ไอตัวนี้มีพิษนะฮะ เล่นแรกๆสู้ลำบากมาก
Something's got him agitated.
มันติดพิษนะ ต้องคอยแก้ พิษเรื่อยๆเลย
Look over there.
เอง
เอ้ยปุกเก้ผม
What in the heck is that?
ไม่ติดพิษเลยพี่
I've never seen anything like it.
ไม่ค่อยโดนพิษ มัน
You think it's from Zorah Magdaros?
ตัวผมไวด้วยมั้ง
ตัวมึงไวไง
I'd like to find out.
ดับคู่มัน
อืม
โมเมนต์มันดี
But we better report back first. All right?
ธนูอย่างกูนี่สิ
ไม่ไม่ไม่ต้องพูดว่าทองแมลงนี่สิตอนเนี้ยต้นเกมอะ
ไม่ต่างจากกูเท่าไหร่หรอกความแมลงอะ
ตีเบา มันตีเบาไม่ใช่หรอกถ้ามันมี
ใช่
burst กระสุนอย่างกันแลนน่ะสบาย
เออ
มันไม่มี shot damage แรงๆไงช่วงแรก
เนี่ย ของพี่ยังดีกว่าไอ้แบงค์นะของพี่ยังมีแบบมีเฟียส ไอ้มี ทำให้ตายมีช็อตอะแล้วก็มียิงกระสุนที่เก็บมาอีก โอ้ จากการ์ดไซส์ใหญ่นะฮะ
ใหญ่แค่ไหนอะ
ใหญ่แค่พันกว่าเอง
แค่นั้นน่ะ แต่ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากต้องจากการ์ดสัก
I see.
2 ล้านเป็นไง ทั่วแมป
ออฟไลน์หมด
Uh-huh. Want to get going?
ต่อ section
เดี๋ยวไปต่อ section กัน
Once the camp is set up, you can go after that Pukei Pukei.
ไปต่อ section กับเพื่อน ก่อน
Wonder where the resource center is.
เมื่อกี้เราหลุดนะฮะ เนี่ยอย่างที่บอกครับเรารับ quest ที่บอร์ดได้นะครับ online section friend อ้าว ไม่เห็นว่าเฮ้ย เอ้ย copy
อ้าวโดนปิดกันไปซะแล้ว
section ID มาดิ copy section ID หน่อย
อันหนึ่ง เดี๋ยว ส่งให้
Good to see you.
โหลดอยู่เพิ่งซัดคุกเก้ไปเมื่อกี้เนี่ย
Oh, you are too good to me.
เนี่ยไอตัวนี้
เบื่อกับการมาเก็บบัฟว่ะ
อ้าวแน่นอน มึงต้องเก็บ buff ให้ครบอ่ะ
ไม่รู้มันตรงไหนมันสีอะไร
Don't let me down.
ไม่สีแดงอะอยู่หัวตลอดเลย สีส้มไม่อยู่ใต้ท้องก็อยู่หลัง buff ส้มอ่ะ อีกอันนึง
ขนาดตีขาจาการ์ดเนี่ย
อีกอันนึง
ยิงขาจาการ์ดยังได้สีขาวเลย
อีกอันนึงสีขาวไม่ขา มันจะอยู่ที่ขาที่หางที่ตัว ส่วนสีแดงจะอยู่ที่หัวอย่างเดียว นี่เป็น quest นะฮะ เรารับ quest มาได้ มอนเล็ก รับ quest ง่ายๆนะ ขุดกระดูก เก็บ น้ำผึ้ง ขุดกระดูก เก็บเห็ด ดีมอนเล็ก เก็บให้หมดฮะ นี่เปิดแคมป์
พี่เดี๋ยวส่งให้ใน Discord
ส่งมา
Okay, let's get this expedition underway.
อันนี้เราจะไม่ได้นั่นแหละเรา
Meet me at the gate.
เสียใจด้วย
จะไปท่องโลกกว้าง มันฮันมันไม่ได้ไปแค่เฉพาะรับ quest ที่บอร์ดอย่างเดียวนะฮะ เราไปท่องโลกกว้างด้วยตัวเองก็ได้นะ
ไม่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 ไปเด็ดขาด
เพื่อเบื่อไง
น่ากลัว
เพื่อเบื่อ
ไม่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 น่ากลัวน่ากลัว
ไปสิวะ
ไม่ไม่เกมน่ากลัวอย่างงี้
มาอันนี้เขา
Okay,
ให้เราไปสำรวจ
let's get this expedition underway.
ข้างนอกนะฮะ โดยไม่ใช่ผ่าน
Meet me at the gate.
quest นะ ไม่ได้ผ่านบอร์ด ไปเอง
Right now, we're in Astera.
เราก็เลือก
If you want to go on an expedition, open your world map and choose your destination.
แล้วก็ไปที่ ให้เราไป ไหนเนี่ย
For this
มันมีเมืองเดียว
เอ็กเพร
expedition, we're going to head to the
ตอนนี้
ชั่น
ancient forest. We can expand expeditions as we delve further into the new world.
มีแค่ Ancient นะ
Pretty good incentive to explore, right?
มี Ancient Forest แค่ นั้นแหละ ช่วงแรก ก็จะมีแค่นั้น
อันนี้คือ map นะและตอนนี้ขวามือคือมอนที่อยู่ใน map ณตอนนี้นะ มีจาการ์ดมีอาจารย์นาร์ดอีกตัวหนึ่งอะไรไม่รู้นะ เรายังไม่เคยเจอ มันยังเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ ไป ตอนนี้เรามีแคมป์เดียวอยู่
เหมือนโกงมันเลยอะ จับฟินสองสามรอบ
เออ จับฟินแม่งก็ล่วง จับฟินล่วง
ก็ได้แค่ช่วงแรกๆอย่างนี้แหละผมว่าต่อไปจอดจากเนี้ย
ไอ้เหี้ย ต่อจากเนี้ยจะทำยังไง
อีกไม่นานหรอก
Return Expedition นะนี่คือวิธีกลับนะครับ
อีกไม่นานหรอกเราโดนเชือดแน่นอน
Return เรามา นี่คือเขาเรียกว่า
Let's look for the campsite.
Expedition ป่าวะ ใช่ไหม
If I get to the campsite first, or if you're lost,
Expedition
open up your map or use your
มาสำรวจโลกกว้าง
ออกไปสำรวจ
scout flies to track me.
เนี่ยนะฮะ ถ้าเราจะกลับกดตรงนี้นะฮะ หรือกด ที่ ESC อันนี้
Whenever you leave the base without signing up for a quest, you'll go on an expedition.
ก็ได้ เลือกอันที่ 2 นะฮะ Return from Expedition เราก็จะกลับ
There's no time limit or cap on how many times you're allowed to faint, which means you can explore to your heart's content.
ไปที่แคมป์เราเหมือนเดิม ในกล่องมีอะไร ไหมไม่มีฮะ เพราะเรามาสำรวจ เราให้เราไปไหนเนี่ย
Your wildlife map keeps track of where you are and where the scout flies are taking you.
ไป นี่ฮะ 1 2
You can also use it to keep tabs on monsters.
3 จุดนะฮะ ระหว่างทางเราก็จะเก็บนู่น เก็บนี่ เก็บอะไรไปเรื่อยเปื่อย เก็บรอยเท้า นี่ฮะ รอยเท้า ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรเอ่ยอยู่ เก็บไป ตาเอ๋ ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ เออ ไอตัวนี้มันจะมีนกพิเศษเกิดด้วยนะ ตัวสีขาวๆนะฮะ นกหายาก เดี๋ยววันหลังจะพามาเก็บนะฮะ เฮ้ย จากการ์ด มันไม่ตีก่อนนะ ปล่อยมัน เราไปทำ quest ต่อดีกว่า
Mm-hmm.
อือฮึ
Howdy.
quest นักตกปลา ดำๆไปก่อนนะ quest มันก็ตกปลาแล้วฮะ แต่ตอนนี้ ตกแล้วนี่หว่า
มันเดินมาย่างดิพี่คิว
ฮะ
มันเดินมาย่าง
ไม่ได้เอาติดมาเลยเนี่ย นี่วะ
Timing is
เชือดแถวนั้นน่ะ
the color of the meat and the song are clues.
เฮ้ยมี ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอา
Oops, your timing was
สองรอบ
เอาใหม่
off.
ครึ่ง
Guess you need to keep drilling your grilling.
เอาใหม่ เอาใหม่ สองรอบครึ่งนะฮะ
เออสองรอบครึ่ง
หนึ่ง สอง นี่
Nice!
เวลดันครับ
That looks so tasty.
นี่ต้องอย่างงี้ อีกสักทีเนี่ย อันนี้คือ perfect อันนี้คือ
มังมุง
perfect
มังมุง
ตึง ตึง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 นี่ฮะ นี่คือ perfect
ครับจิ้งหรือ
ถามว่าทำอะไรได้ ทำอะไรได้เหรอแดกสิฮะ เห็นไหมเห็นหลอด
สเตมิน่า
stamina ไหมฮะหลอด stamina มันจะเพิ่มเต็มเลย เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งกับนักธนูนะฮะ จำเป็นต้องมีเลยว่าเราเปลือง stamina มากในการสไลด์
เด็ดจุ้ยสิวะ
ยังทำไม่ได้ไง
คอนซิตห้า
คอนต้องเต็มอะบอกเลย
Over here. Hello.
เนี่ยสัตว์ที่นี่เราจับได้หมดเลยนะ เปลี่ยน
เออพี่เห็นไอ้ตัวใหญ่ๆข้างๆว่าฝากจับนะ
ใส่เรียบร้อย เนี่ยตั๊กแตนตั๊กแตนยงโย จับ นี่ มีไซส์ด้วยนะ ตั๊กแตนดูธรรมดาไป
ตะข่ายไปข้อฟาตาลิสเลยพี่
ด้วงอ่ะหลังต้นไม้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ฮะนี่คือด้วง ตรงนี้เกิดตลอดนะแต่มันจะมีด้วงพิเศษด้วยเดี๋ยวจะพาไปดู
ใช้เวลาตีจาการ์ดไป10 นาทีบ้าแล้ว นานเกิน
ของแมลงนั่นน่ะ เดี๋ยวคนจะถามนะมดจับได้ไหมมดจับได้ไหมเหรอ ได้สิฮะรออะไร
ยิงทีเดียวได้ยกลัง
You can assign a target destination for your scout flies on the map.
จับทีเดียวมายกลัง เลย
เชนได
ใช่ เอาเน็ตออก
You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map.
อีกที่อยู่ไหน วะ ที่อยู่ฝั่งนู้น นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะฮะ เราต้องกลับไปทางเดิมก่อน ย้อนกลับไป โอ้ยผิดทาง เห็นทำไม เอาเนื้อมาย่างหน่อยสิเพื่อน ขอย่างเนื้อหน่อย
Now this is
ขอเนื้อย่างหน่อยสิเพื่อน
Let's report our findings to everyone at the research center when we get back.
ทำ quest พอดีนะครับ ทำ quest ค่ายพวกนี้ มี8ตัว นี่มันจะหนีตลอดนะ นะเราก็แล่
อย่าทำน้อง
ฮะ น้องต้องตายแหละเป็น quest โทษทีนะน้อง
เฮ้ยอย่าทำน้อง มีความผูกพันกันมานานอย่าทำน้อง
แอปตัวนอตแอปตัวนอต
อาเทียน
แต่มันไปไกลอย่างวะ
ก็ให้มันนำไปก่อนนะ อันนี้ยังไม่เย็นใช่ไหม อีกตัวยังไม่โผล่
โอ้โห กู
I just love me some good fishing.
หลบ ในพุ่มไม้ ลาเทียนพุ่งชนทีเดียวพี่แบงค์เหมือนโดนสิบล้อชนอะ
เรียบร้อยฮะ ได้ quest เราได้ quest ใหม่มาแล้วนะฮะไอ้พวกนี้จะแจก quest เรา พิงเพกซัส พิงพเลซัสในนี้มีเหรอวะ
ม
มีไหมั
นชนทีผมนี่
เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน
อยู่แคมป์เลย
เดี๋ยวค่อยมาทำ quest ย่อยๆทีหลังแล้วกัน ไปเอา quest หลักเขาก่อน นี่8ตัวฮะอีก4ตัว นายเดินมาผิดทางแล้วเพื่อน
ไม่เห็นใคร on ใน
ทางนี้
session เลยวะ
ไปไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นนะ
ฮะ
ไม่เห็นใคร on ใน session อะไรเลยอะ
เหรอ อุ๊ยอาจารย์นัท
Hey, partner!
อาจารย์นัทฮะ มันต้องอย่าไปยุ่งกับมัน ไม่มีใครออนเหรอมีดิ
เมื่อกี้
เอ้ยเอาแบงค์มึงหลุดอ่ะมีแค่กูกับไรเดนสองคนเอง
หลุดไปตั้งนานแล้ว
ผมส่ง section ใหม่ให้อยู่
section ใหม่อยู่ไอแตมส่งให้ในดิสอะ
มันไม่เห็นเพื่อน
ไม่เอา search section เลยง่ายกว่า
พี่แบงค์
อืม
เมื่อกี้ผมโดนลาเทียนชนด้วยพี่ทีเดียวเท่านั้น
เล่ฮะ
เพียงแค่ทีเดียว
ทีเดียวมันก็ตาย
เธอ ชนทีเดียวเหมือนเมื่อกี้ฝันไปอะมาตื่นที่แคมป์
นอนแมวกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้ ต้องมาเจอแบบหัวแข็งอีกอะ
เก็บให้หมดนะเก็บให้หมดเจออะไรเก็บหมดฮะเราเป็น hunter มือใหม่ฮะของขาด เจออะไรเก็บเจอเห็ดเจอนกเจอหนูอะไรแดกเรียบ นี่ quest เราอยู่นี่ฮะเห็ดอะไรก็ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย รอยเท้ารอยเท้า เหมือนจะเป็นไก่เลยนะ ใช่ไหมนะ
เฮ้ยมัน auto guild card ป่ะวะ โอ้ไม่ได้ตั้งไว้ต้องตั้งก่อน
ไม่ได้ตั้ง นี่ฮะเราจะมาเปิดแคมป์ใหม่แคมป์หนึ่งนะครับ
โอเค ส่ง guild card ให้ทุกคน
แคมป์ที่สอง
Oh, yeah!
quest ใหม่ฮะ ขึ้นตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ อ๋อขึ้นตรงนี้
Over here.
ขึ้นไปเลย